ไข้หวัดใหญ่ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่เคยคิดกันไหมครับว่าทำไมการเป็นแค่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยถึงกับทำให้เกิดภาวะหัวใจวายได้ นี่แหละครับคือปริศนาทางการแพทย์ที่มันเชื่อมโยงไวรัสที่อยู่ในปอดของเรา เข้ากับหัวใจ ซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุด เป็นความเกี่ยวข้องที่หมอเขาสังเกตกันมานานแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจมันจริง ๆ สักที วันนี้เราจะมาเจาะลึกงานวิจัยที่มาไขความลับนี้กันครับ คำพูดนี่เลยครับของดรฟิลิปสเวสกี้เนี่ยมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบสวนของเราในวันนี้เลย มันย้ำให้เห็นชัดๆเลยว่า เรื่องนี้เป็นอะไรที่วงการแพทย์เขางงกันมาเป็น 10 10 ปีแล้วครับ ว่าเอ๊ะไอไวรัสที่มันโจมตีปอดเนี่ยมันเดินทางไปทำร้ายหัวใจได้ยังไงกันแน่ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เราจะมาดูกันก่อนว่าไอ้ปริศนาไข้หวัดใหญ่กับหัวใจเนี่ยมันใหญ่แค่ไหน แล้วมันสำคัญยังไง 1,000 ล้านคนนะครับโหไม่ใช่ล้าน2ล้านนะ แต่เป็นพันล้านคนทั่วโลกเลยในแต่ละปี นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องทำความเข้าใจภาวะแทรกซ้อนของมันให้ได้ เพราะมันกระทบกับคนเยอะมากๆจริง และที่น่ากลัวก็คือไอ้ความเชื่อมโยงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันเป็น pattern ที่เกิดขึ้นซ้ำๆแล้วก็อันตรายมากๆ คือข้อมูลทางการแพทย์เขายืนยันตรงกันหมดเลยว่า พอไข้หวัดใหญ่ระบาดทีไรเนี่ย อัตราการเสียชีวิตจากโรคหัวใจก็จะพุ่งขึ้นตามมาทันที และนี่ก็คือคำถามที่ค้างคาใจที่สุดครับ ว่าไอ้ไวรัสที่มันควรจะอยู่ในปอดเนี่ย มันไปทำร้ายหัวใจเราได้ยังไงกัน มันมีเส้นทางลับอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ โอเคครับ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่ช่วงของการไขปริศนากันแล้วนะครับ มาดูกันว่านักวิทยาศาสตร์เขาไปเจออะไรมา ถึงได้รู้ว่าไวรัสมันเดินทางจากปอดไปที่หัวใจได้ และนี่คือผู้เล่นคนสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ ชื่อของมันคือ Prodendritic Cell 3 หรือเรียกสั้นๆว่า ProDC3 นะครับ คือมันเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันนะครับ แทนที่จะช่วยเรากลับโดนไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยจี้ไปเป็นพวกซะงั้น แล้วก็ใช้เป็นยานพาหนะในการเดินทางซะเลย คำเปรียบเทียบนี้ของดรเจฟฟรีย์ดาวนีย์นี่คือแบบเห็นภาพสุดๆเลยครับ ม้าโทรจันก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเองเนี่ยแหละ กลายเป็นพาหนะให้ไวรัสแอบเข้าไปโจมตีร่างกายเราจากข้างใน เหมือนกับม้าไม้เมืองทรอยไม่มีผิดเลย โอเค พอเรารู้แล้วว่ามีม้าโทรจัน และคำถามต่อมาก็คือ แล้วเจ้าม้าโทรจันตัวนี้ มันรู้ได้ยังไงว่าต้องเดินทัพไปที่หัวใจทำไมต้องเป็นหัวใจ คือขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้ครับ เริ่มแรกเลยไวรัสเนี่ยมันเข้าไปยึดเซลล์ Pro-DC3 ในปอดก่อน จากนั้นหัวใจของเราเนี่ยมันจะปล่อยสารเคมีตัวหนึ่งออกมาชื่อว่า CCL2 ซึ่งไอสารตัวนี้แหละครับ มันทำตัวเหมือนแม่เหล็กเลย คอยดูดเอาเซลล์ที่ติดเชื้อให้วิ่งตรงมาที่หัวใจ พอมาถึงปุ๊บ ไวรัสก็แค่โดดออกจากเซลล์ แล้วก็เข้าไปโจมตีเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจได้เลย เป็นแผนที่แนบเนียนมากครับ และตรงนี้แหละครับคือจุดพีคที่สุดของงานวิจัยชิ้นนี้ คือเขาค้นพบว่าความเสียหายที่หนักที่สุดเนี่ยมันไม่ได้มาจากตัวไวรัสตรงๆนะครับ แต่ดันมาจากการที่ภูมิคุ้มกันของเราเองนี่แหละ ที่ตอบสนองรุนแรงเกินไป คืออย่างนี้ครับ มันมีสารตัวหนึ่งชื่ออินเตอร์ฟีรอนชนิดที่ 1 ปกติแล้วเนี่ยมันคือฮีโร่เลยนะ คอยส่งสัญญาณให้ร่างกายสู้ไวรัส แต่ปัญหาก็คือ พอสารตัวนี้มันถูกผลิตออกมาเยอะมากๆในหัวใจ จากฮีโร่มันกลายเป็นตัวร้ายซะงั้น คือมันไปทำลายเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจของเราเอง นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ายิงพวกเดียวกันหรือ friendly fire ของระบบภูมิคุ้มกัน ย้ำตรงนี้อีกทีนะครับว่าตัวการที่สร้างความเสียหายให้หัวใจแบบหนักๆเลยเนี่ยไม่ใช่ตัวไวรัสไข้หวัดใหญ่เพียวๆนะครับ แต่เป็นระบบภูมิคุ้มกันของเราเองที่คลั่ง แล้วก็หันมาทำร้ายหัวใจตัวเอง เอาละครับ พอเราเข้าใจกลไกสุดซับซ้อนนี้แล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า ในชีวิตจริงเนี่ยเราจะเอาความรู้นี้ไปใช้อะไรได้บ้าง ใครเสี่ยง แล้วเราจะป้องกันหัวใจของเราได้ยังไง ดูข้อมูลนี้สิครับ น่าตกใจมากนะ จากการชันสูตรคนที่เสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่เนี่ย พบว่า 85%เลยนะครับ มีโรคเกี่ยวกับหัวใจอยู่แล้ว แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าใครมีปัญหาหัวใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ย โอกาสที่จะเจออาการรุนแรงจากไข้หวัดใหญ่มันสูงกว่าคนอื่นมากๆเลย แล้วเราจะป้องกันได้ไหมคำตอบคือ ได้ครับ แล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายมากด้วย นี่คือผลจากการทดลองที่ชื่อว่า IME นะครับ เขาพบเลยว่าแค่การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ย มันช่วยปกป้องหัวใจได้แบบชัดเจนมากๆ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงอยู่แล้ว และที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นก็คือ ในอนาคตเราอาจจะมีทางเลือกที่ดีกว่านี้อีกนะครับ ตอนนี้นักวิจัยเขากำลังพัฒนายาตัวใหม่ที่ใช้เทคโนโลยี miRNA ซึ่งมันจะเข้าไปบล็อกความเสียหายจากอินเตอร์เฟอรอนที่หัวใจโดยตรงเลย แต่ยังปล่อยให้ภูมิคุ้มกันที่ปอดทำงานสู้ไวรัสได้ตามปกติ เจ๋งมากเลยใช่ไหมครับ สุดท้ายนี้สิ่งที่อยากจะทิ้งท้ายคิดกันก็คือ ในเมื่อไข้หวัดใหญ่มันไม่ได้โจมตีแค่ปอดอีกต่อไปแล้ว แต่มันเล็งเป้ามาที่หัวใจของเราด้วย บางทีการป้องกันที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่แค่การดูแลปอด แต่เป็นการทำความเข้าใจและก็ควบคุมระบบภูมิคุ้มกันของเราเอง ซึ่งนี่อาจจะเป็นมุมมองใหม่ที่จะเปลี่ยนวิธีที่เราต่อสู้กับไข้หวัดใหญ่ไปเลยก็ได้ครับ